เคสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะมาแจก โปรนะฮะ ไม่ใช่โปรหรอกมาโครเนี่ยนะครับพี่ วันนี้ผมจะมาแจกมาโครนะ อ่ะสองสามนะเดี๋ยวมันตายก่อนพังนะฮะ กันเลยนะฮะ เพิ่มแอปนี้มาเลยฮะ กดเข้าไปนะฮะ แล้วมันจะขึ้นนู่นนี่นั่นให้กดแล้วก็กดก่อนนะฮะ กดบวกตรงนี้ฮะกดสีแดงฮะแล้วเอาโค้ดที่ผมให้ ที่ผมนะฮะที่ขายนะฮะมาวางได้เลยนะฮะ เขาเดี๋ยวผมดู เมื่อมาทำเสร็จแล้วนะก็เข้า Free Fire เลย เดี๋ยวผมเปิดนี่เลย จากติดเค ห้าเสียง ไม่ใช่อะไร ก็สนุกหมดไปยัง เอา นะ ตรงนี้ตรงนี้นะ ฟังจะบอกเลยว่าน่าจะจบคลิปเลย อยากได้แบบไม่โดนบล็อก เอเดี๋ยวรอ มันทำนานนะ โอกาสติดตาม แต่ถ้า ตรงนี้ประมาณนี้โอเค ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวผมแปะไอเฟซไว้ให้ หน้าโปรไฟล์กันนะคลิปที่เพิ่มกดเพิ่มเติมนะ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ